เริ่มสักที ก็จะเริ่มได้ ใช้เวลานานชิบเป๋ง เอาละ <coughs> เดี๋ยวขอพากก่อน ไง เธอเป็นนักผจญภัยสินะ น่าแปลกใจจริงที่เคยมาถึงที่นี่คนเดียว หืม ข้า เอ๊ะ <coughs> เอ้ย โอ้ย เสียง ข้าชื่อเทนะ เทนัส เป็นคนของกอง กองคาราวะเอยกองคาราวานช่วยเหลือนักผจญภัย ยินดีที่ได้รู้จักนะ เออ หลงทางงั้นเหรอมิน่าถึงมาแถวนี้คนเดียว เดี๋ยวจะให้คนใน กองคาราวเอยคาราวาน <laughs> คาราวานเออคาราวานไปส่งที่เมืองใกล้ๆ ให้แล้วให้แล้วกัน พวกเรามีหน้าที่คอยช่วยเหลือนักผจญภัยอยู่แล้ว โห นี่ไม่รู้จักพวกเรางั้นเหรอ คิดว่าตัวคิดว่าดังพอตัวเลยและไอ้พาดังพอตัวแล้วแล้วเชียวนะ หรือเธอเป็นนักผจญภัยมือใหม่ใช่ไหม เออ เออใช่แล้วไม่ใช่มือ เธอเป็นนักผจญ ไม่ใช่มือใหม่นะเว้ย อ้าวเหรอขอโทษด้วยกันไอ้ยขอโทษด้วยแล้วกัน อย่าทำหน้าบูดในแบบนั้นสิแค่เข้าใจผิดชิผิดผิดหน่อย นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยเองเฮ้ยลิ้นพันหมดละ งั้นมานี่สิ มีเรื่องน่าสนใจเออจะเล่าให้ฟัง โอเค พวกเราตั้งแคมป์อยู่ที่นี่และสามารถใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพวกเธอได้ มันน่าเป็นมันน่าจะเป็นประโยชน์กับการผจญภัยในในโลกกว้าง จะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่เธอนะ ฟังครับ พวกเราไม่บังคับหรอก แต่มันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ก็ต้องคอยช่วยเหลือ เหลือนักผจญภัยว่าไง จะแวะฟังสักหน่อยไหม เออ เออฟังสิ มา อ้าวสสมาเอ้ย <coughs> โอ้ยลิ้นพัน สมาชิกคาราวานคนใหม่เหรอ ดูไม่ดี ดูดีไม่เลวเลยนะ ฉันชื่อคิเลเอคิเวคิคิเอริเวล่าเออ นั่นแหละ คีอะไรล่ะน้ำมันรอน้ำมันรอลิงไม่ใช่ซอส ไม่ใช่คอควาย มือ เดี๋ยว นี่กูด่าตัวเองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ช่างมันเถอะยินดีที่ได้รู้จัก เออครับ เสียใจด้วยที่เป็นนักผจญภัยกับคนใหม่ ตอนนี้กำลังถามว่าอยากจะฟังคำแนะนำก่อนไหม แล้วตอบ และคำตอบล่ะว่าไง นะอืม งั้น งั้นขอไปเตรียมตัวก่อน เดี๋ยวเดินไปตามทางนั้น นะนะทางนั้นนะ แล้วค่อยเจอกัน บายจ้าบาย ในแคมป์มีพวกเราอยู่หลายคน คุยกับพวกเขาดู เธออาจจะ ได้อะไรติดไม้ติดมือมาไปบ้าง <laughs> ลิ้นพันอีกแกโอ้ย หืมทำไมถึงให้งั้นเหรอ ก็เพราะว่า เพราะว่าเป็นมันเป็นงานของพวกเรา อะไรของคุณเนี่ย คุยกับสมาชิกคาราวาคาราวานนะที่อยู่รอบๆแล้วไปหาหัวหน้าเทนะ เทนะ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 เอ้ยเทนะเทนะหรือเทนะก็ได้โอ้ย ลิ้นพันหมดละ อ่ะ คุยดีกว่า ว่าไงนะผจญภัยคน นักเอยนักผจญภัยหน้าใหม่คือเธอเองเหรอยินดีที่ยินดีต้อนรับสู่แคมป์ช่วยเหลือนักผจญภัย กำลังจะไปหาเทนเทนะใช่ไหมล่ะงั้นเอานี่ไปด้วยสิของช่วยเหลือไงไอ้ยของช่วยเหลืออะไรล่ะเผื่อจะมีประโยชน์ อะไร potion ริไวต้า ริไวต้าเป็นยาฟื้นฟู เอช พี ลองใช้ ดูเวลาโดนโจมตีศัตรูแล้วพลังเอแล้วเลือดเอพลังลดลง ถ้า เอช พี เหลือศูนย์เมื่อไหร่ก็จบกัน ต้องคอยระวังเอ้ยเขาต้องคอยระวังให้ดีว่า เอช พี เหลืออยู่เท่าไหร่ ครับครับ ชายผู้ร่าเริง ฮ่าฮ่า ฮ่าเป็นเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่สินะยินดีที่ยินดีต้อนรับสู่แคมป์แคมป์ของคาราวานช่วยเหลือนักผจญภัย เห็นว่าจะเข้าไอเห็นว่าจะรับแนะนำมาจากหัวหน้าเทนะใช่ไหม นี่เป็นเรือ ของช่วยเหลือเล็กน้อยเอาไปใช้สิ ลีเจลโอ จะย้ายแก้วเหรอ เป็นไอเทมเวทมนต์ที่ช่วย ฟื้นฟูพลังชีวิตให้ทีละน้อยเมื่อใช้เพราะเพราะเอเมื่อใช้เพราะฉะนั้น ควรใช้ไอเทมนี้ก่อนที่จะตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ครับครับอืม อ่ะคุยให้เสร็จก่อนนะครับ ชายผู้เหนื่อยล้า อ่าท่านนักผจญภัยยินดีที่ยินดีต้อนรับผมเหรออ่าไม่เป็นไรครับแค่เหนื่อยนิดหน่อยครับ ก็ ก็เอยผมได้รับคำสั่งให้ ให้มอบของสิ่งนี้ให้ท่านนักผจญภัย มันเป็นจะมันจะเป็นประโยชน์กับท่านอย่างแน่นอน เชิญรับเอาไปได้เลยครับ เอาไปเลยครับ ภาคแบบนี้ภาคแบบนี้ก็ตลกดีนะ พัดไว้พัดไวต้าเป็นยาเป็นยาที่ช่วยก็จะให้ จะเอจะช่วยให้ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้นชั่วคราว โปรดนำไปใช้นะเมื่อการเมื่อต้องต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งนะครับ ถ้า เอช พี เหลือศูนย์เออดูแล้ว เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไป งั้นมาเริ่มกันเลย งั้นมาเริ่มกันเลยก็แล้วกัน ถ้าจะออกออกผจญภัยแน่นอนว่าก็ต้องมีการต่อสู้กับ monster ก่อนอื่น ถ้าจำจำพื้นที่เอ้ยจำพื้นฐานได้ อันตรายก็ไออันตรายที่ได้รับมันจะน้อยลง ฉันเองก็ว่างอยู่ จะสอนให้ก็ได้นะ อยากเรียน อยากจะเรียนกับหัวหน้าหรือ หรือกับฉันเหรออ้าว ผู้หญิง <laughs> ตามไปภาคผู้ชายแล้ว เออจำไปเลยจำไปเลยเออเออจำเออจะให้ใครสอนจะให้ใครสอนให้เอยจะให้ใครสอนให้ อืมก็อืม อืม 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 ลายไม่เบาเลยนะเรา อ่ามา งั้นลองสู้ดูนะ มันไม่ยากเลย สู้กับโคเอยโคลอสเออเข้าใจละ มา เออ เออเป็นห่าง โอ้ยโดน เออ เออ เป็นไง ง่ายใช่ไหมล่ะ ดู ง่ายง่ายใช่ไหมล่ะ แค่ใช้อาวุธที่โจมตีมันมันออกมาจากเอมันจะธรรมธรรมดาไปหน่อยใช้ skill โจมตีดูสิมันแรงกว่าเยอะกว่าเยอะเลยนะ ครับ เราเข้าไปในป่าลึกกันกันดีกว่า ดูเหมือนน่าจะแค่โคลอสคงไม่พอละมั้ง อืม ไหน อ๋อ Feel the sun เอายิงสิเฮ้ย ยิง ชาร์จนานเกินไปละ ยิง ท่านี้ชาร์จนานไปหน่อย ยิงปกติก็เอาก็พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวมันไม่มันยังหมุนติ้วๆอยู่เลยอ่ะ
ฮะ
มันยังหมุนติ้วๆอยู่เลย
อะไรนะ
มันยังหมุนติ้วๆอยู่เลย
งั้นลองปิดไอ้ยงั้นลองปิดแล้วเปิดใหม่
ไม่
เอองั้นลองรีไอ้ลอง ไอ้ลองลองรีหน้าต่างไอ้ลองรีดูสิ เคาะเข้าออกแล้วเคาะเข้าใหม่อะแหละมา ดูเหมือนดูเหมือนมีพวกเก่งตัวเก่งๆเอออยู่ด้วย เธอในตอนนี้ก็ยังรับมือเจ้าเจ้าวิโก้ไม่น่าได้นะ มอน monster แถวนี้เป็นเออพวกรักสงบ ถ้าไม่ไปรังแกมันก็ก่อนมันก็จะก็จะไม่โจมตีเรา การต่อสู้โดยหลีกเลี่ยงการปะทะพวกพวกนี้เหนือกว่า ก็ถือเป็นการวางแผนในอย่างหนึ่ง หลังจากการโค โคเอโคลอนเอโคลอนโคลอนแมสโดยเลี่ยงเลี่ยงวิโก้ดูสิ อืม ตัวนี้เหรอ Feel the sun เออ เออ เราเข้าไปด้านในกันเลย เอ็ดกันต่อเลยแล้วกัน เธอมีดูมีพรสวรรค์นะ น่าจะเป็นนักผจญภัยที่ดีได้เลยนะ ไหนลองดูสิ ปึ๊บ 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 อ้าว เจออะไร เจอบอส มาไม่กลัว อืม คงจะแย่แล้วสิเรา ดูเหมือนผู้นำแห่งป่าจะออกจะออกมาต้อนรับเราโดยด้วยตัวเองแล้วแหละ พอดีเลยพอดีเลย ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมา ผ่าไอที่ผ่านที่ผ่านมาลองต่อลองสู้กับมันดูสิ เฮ้ย เอาจริงดิ ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นกังวลไปฉันจะช่วยต่อฉันจะช่วยเอ้ยฉันจะช่วยสู้ด้วยโอ้ยเล่นพัดอีกแล้ว เอาละ ถ้าเตรียมตัวพร้อมพร้อมแล้วเอ้ยพร้อมแล้วเราเข้าไป หาหามันเลยแล้วกัน เออ อืม มา พร้อมแล้วจ้ะ พร้อมเสมอ ฟอร์เรวูฟปะทะ Goma มาเลย เออ เฮ้ยลุมควันอย่างนี้ชาร์จเลยรอ เออ เออ โอ้ยเหนื่อย มันมันก็ประมาณนี้แหละโอเคไหม ส่วนส่วนใหญ่พวกพวกบอสจะแข็งแกร่งมากดังนั้นขอแนะนำว่าว่าไปหาไปหาเอยไปเป็นเอยไปเป็นปาร์ตี้จะจะดีกว่าอย่าลืมนะ เออ ปาร์ตี้การการร่วมกลุ่มคน คนที่จะช่วยกันต่อสู้สามารถร่วมตัวกันได้ไม่เกินสี่คน ด้วยโดยรวมตัวแล้วลองลองชวนผู้เล่นคนอื่นที่มีที่มีเป้าหมายเดียวกันมาตั้งปาร์ตี้ดูสิ แต่ถ้าอยู่ดีๆไม่ ไปไปชวนเขาอาจจะแต่อาจจะตกใจได้ลองถามเขาดูสักสักนิดก่อนว่าว่าจะ ว่าสนใจมาไหม เรียนรู้มาเรียนรู้มาพอสมควรแล้วเรื่องราวในป่าในป่าเนี่ยก็มีแค่นี้กลับแคมป์กันเถอะอืมเออ เอ๊ะนี่ได้กลิ่นอะไรไหมไม่หรือเปล่าว้ายคงไม่ใช่มีอะไรเกิดขึ้นกับ แคมป์แคมป์หรอกนะรีบไปดูกันดีกว่า มังกรเกิดอะไรขึ้นน่ะเกิดอะไรขึ้นแย่แล้ว เธอต้องเธอต้องรีบหนีไปจากตรงนี้ไอจากจากตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย รีบไปล่ะ โอ้ย ว่าเราจะหยุดหยุดมันเองรีบหนีไปเป็นไรไปรีบหนีไปแล้วสิ ในกะเออรู้แล้ว อืม มังกรปริศนาโอ้โหเลือดเป็น เลือดห้าพันสาม ไอ้ไม่ใช่ห้าหมื่นสามปะทะโกวะ เลือดแทบไม่ลดเลย พอเฮอะสู้ไม่ได้ เพน เพนโลด ปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัยเอย <coughs> ปลอดภัยแอะกัดลิ้นตัวเอง ปลอดภัยหรือเปล่าครับรีบรีบมาทางนี้นี้โดยเร็ว ไม่เป็นไรหรอกครับพวก เดี๋ยวก็ต้อง <laughs> เดี๋ยวลืมภาคอะต้องภาคไงวะ เออปลอดภัยหรือเปล่าครับรีบหนีรีบหนีทางนี้เร็ว ไม่เป็นไรครับแบบไม่เป็นไรหรอกครับพวกพวกหัวหน้าเทนไอเทนัสอึดอึดถึกยังยังกลับอะไรไม่มีทาง ง่ายๆอยู่แล้ว รีบไปเถอะครับ เออถ้าถ้าท่านโดนลูกหลงคงลูกลูกหลงตายไปท่านคงโดนหัวหน้าตืบแน่ ไอ้ข้าเขาข้าโดนหัวหน้าตืบแน่ <laughs> ตืบเออ อ่ะ เผลอไปกดซะงั้น เอาแหละข้าขอ ข้าต้องขอตัวไปก่อน ครับคงต้องรีบรีบกลับไปช่วยพวกคนที่แคมป์ขับไล่มังเจ้ามังกรนั่น ไม่ไม่อะไรมากหรอกครับเท่าที่เท่าที่ดูสถานการณ์ยังโอเคอยู่มันเป็นเรื่องที่พวกเราผ่าน มาได้ตั้งไม่รู้กี่ครั้ง กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วครับ อ้อเกือบลืมไป สำหรับคนที่เข้ารับการแนะนำจากคาราวคาราวานจะได้รับสิ่งนี้เป็นที่ระลึก ถึงมันจะไม่ใช่ของดีอะไรมากมากมายแต่สักวันมันก็จะเป็นประโยชน์กับ ท่านอย่างแน่นอน อะไรอะ รางวัล ลูกธนูคาราวานหนึ่งชิ้น ข้าต้องขอตัวไปก่อนละ แล้ว ถ้าเรามี ไอ อะไรล่ะวาส วาสนาเอยมีวาสนา ต่อ ต่อกันอาจจะมีโอกาสได้พบกันอีก ขอให้ท่านโชคดีในการผจญภัย สยนาระครับ บ๊ายบาย โอเค อ่ะ เริ่ม อืม เป็นสัญ เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายแสดงให้เห็นว่ามีเรื่องใหม่ เออ เข้าใจแล้ว เว้ย <laughs> ตกใจ มาจากไหนเนี่ย อืม โอเค ได้เวลาภาคแล้ว ตอนนั้นมีหุ่นไล่กาตั้งอยู่ และมีป้ายเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่เมืองโซเฟีย ท่านใดที่กำลังหาซื้อซื้อไอเทมของ ขอเชิญมาที่ร้านโซโซเอโซโลโล โซโลโลโซโซโลโลเออนั่นแหละ น่าลองมาแวะเข้าไปดู จะ สวัสดีครับ มีธุระอะไรในเมืองงั้นเหรอ อืม คงเป็นนัก คงเป็นพวกนักไอ้นักเดินทางสินะ เอาเถอะทำตัวตามสบายเลยแล้วกัน หืม มันเป็นแนวทางการป้องกันของ ท่านผู้ครองเมืองน่ะ แล้วพวกพวกข้าเองก็เห็นด้วย ข้าตรวจสอบ เอ้ยถ้าตรวจสอบอย่างละเอียดทีละคน เมื่อไหร่จะเสร็จเลยแล้วเอยจะเสร็จ แล้วก็จริงไหม ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับหืมไม่คุ้นหน้าเลย เพิ่งมาใหม่ เพิ่งมาเมืองนี้เป็นครั้งแรกหรอก สินะครับ อ๋อ เป็นป้ายก็เป็นป้ายก็เลยเดินมาดู ถ้าเช่นนั้นก็ต้องขอขอบคุณมาก ใช่ ค่าขายไอเทมมาหลายอย่างเลยล่ะ มีเรื่องเอยมีเรื่องอะไรที่อยากรู้หรือเปล่าล่ะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่รู้ก็จะอธิบายให้ให้ฟัง เออ แถวนี้มีนะแถวนี้มีน่าสนใจอะไรไหม น่าสนใจก็เหรอ อืม ก็คงเป็นแถวซากปรักหักพังอะละมั้ง มันเป็นซากเมืองเก่าที่ถูกทำลายทำลาย ตอนเกิดไอตอนเกิดกิริกิริเอยกิริยุค กิเอยกิยุเออ นั่นแหละ ในในอดีตเมื่อนานมาแล้ว อยู่ไม่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่หรอกครับ เมืองที่กำลังขยายตัวแถวนั้นน่ะเลยมีเขตก่อสร้างด้วย ข้าเองไม่ค่อยเข้าไปนะ แต่เขาว่าเขาว่ากันว่าเป็นที่ที่น่าสนใจ ถ้าเดินเข้าไปตามทางในอุโมงค์ที่ขุดไว้ พอเดินเดินไปไม่รู้ว่าตั้งตั้งเมื่อไหร่ก็ถึงที่ที่กำแพงและเพดาน มันกลับปรปัตเอ้ยมันกลับปรปัตไปกันไปหมด แล้วเมืองนี้ปลอดภัยหรือเปล่า น่าเป็นคาถาที่จริงจังมาก ดูเหมือนว่าตอนตอนเกียรติพวกมังกรที่คอยไปปกป้องธรรมชาติจะหายสาบสูญไปไม่น้อย มันเป็นสาเหตุและให้ธรรมชาติแบบเกิดความแปรปรวน และพวก monster เริ่มดุร้ายมากขึ้น แถมยังมี monster แปลกๆ หรือมังกรชั่วร้ายออกอาละวาดทำให้ทำให้หลายร้อยปีที่ผ่านมาไม่สามารถอยู่กันอย่างสงบสุขได้ ช่วงหลายปีมานี้มีข่าวลือพวกเรื่องมังกรชั่วร้ายน่าหน้าหูหน้าหูมาก ถ้าเอหน้าหน้าหูหน้าหูหน้าหูอะไรวะหน้าหูหน้าหน้าหูหน้าหูหรือน่ากลัวครับ ถ้าเกิดท่านแปลครับแปลให้มันดีๆหน่อยสิเฮ้ย <laughs> กูอ่านไม่ออก ท่านระวังตัวไว้ให้ดีไว้บ้างก็ได้ไอ้ก็ดีนะ ไม่ต้องห่วงฉันแข็งแกร่งจะตาย ที่ที่ข้ารู้ก็มีเท่านี้แหละ ขอบคุณที่รับฟัง เพื่อมีเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งมิตรภาพแป๊บนึงนะเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งแห่งมิตรภาพข้าขอมอบสิ่งนี้ให้มันเป็นของค้างเอ้ค้างสต็อกอ่าเอาไปได้เลยไม่ต้องเกรงใจ ธนูไม้แข็ง ว่าแต่คุณลูกค้าตอนนี้ท่านว่างหรือว่างอยู่หรือเปล่าโชคชะตาคงนำพาให้เราได้มาพบกันในวันนี้ ข้าวานให้ท่านไปส่งของให้ข้าหน่อยได้ไหมเปล่าเปล่ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เรื่องรีบร้อนอะไรนักหรอก แค่ระหว่างท่านเดินชมเมืองไปเรื่อยๆ ถ้าไปถึงที่นั่นแล้ว ก็เอาของฝากของที่รับฝากไปให้ก็พอง่ายใช่ไหมล่ะ เออเออทำให้ก็ได้วะ ขอบคุณมากครับ นี่เป็นวัตถุดิบสำหรับทำอาวุธที่คุณซันซันโดกำลังตามหาอยู่ ขอฝากให้คนรู้จักไปหาเขานะเขานะครับช่วยเอามันไปให้คุณซัน